ย่าสิเพิ่นมีกับข้าวอะไรเนาะต้อนรับแขกค่ะ
ไป
โอ้หัวไก่ ไก่ตึงตัวใช่ไหม
ไก่ จ้า
แค่ไก่บอกคุณย่า
จ้าไก่ ไข่ต้มอยู่ยังไม่เสร็จ เตย หาอยู่คนนี้นี่มา เตย เอิ้นมาหรือแม่
เดี๋ยวเด็กน้อยหันซะก่อน
เออ
ข้าว สาไก่
ไหนดูสิลูกสะใภ้เนี่ย อุดมสมบูรณ์จังเลยเนาะลูกสะใภ้ว่านบ้านนี้ ตอนนี้ก็มาดูย่าพ่อพ่ออาชิ เฮ็ดอีหยัง
ลาบหมูกับข้าวให้กับ
ลาบหมู
ให้กับแขกครับ
โอ้โห
ลาบหมูกับสาไก่
ลาบหมูกับซาไก่นะคะ อันที่ซับซับนี่ซับหมูเด้อบ่แม่นซับอันอื่นนะ
ซับหมู <laughs>
อันนี้นะคะหน้าตาพ่ออาชิค่ะนี่พ่ออาชิค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลูกชายอ่า
ย่าอาชิ
ย่าอาชิมีสองคนมีน้องแอนแล้วก็ เอ มีสองคนเพิ่นแล้วก็สามีเพิ่นก็ ไม่ได้อยู่แล้ว เพิ่นเป็นโสดค่ะย่าอาชิ เป็นโสดทำไม อยู่ไปก็เศร้าเหงาสวงไม่คิดจะหาคู่ควงเดี๋ยวจะล่วงไปไว้เปล่า เกิดมาทำไว้เฮ้ยเกิดอันนั้นบ่ติดบ่สีเขียวนะไม่หยังวะ ขวดขวด
ติด
เบิดละติ
เปิด
<laughs> เบิดแล้วบ่ติดดอกน้อยเอเนาะ
เปิดแล้ว
ติดกระสร้างมันเถอะ กระสร้างกระสร้างต้มไก่บ้านลาบหมู
ต้มไก่บ้าน
มีแต่แนวแชบเนาะยายจ้ามาเด้อนิดาค่ะมากินค่ะ ผูกแขนค่ะขอตัวก่อนครับโอ้ฮิปนอนเพราะเจ้า
<laughs>
ตีสามเจ้ายังไม่นอน ค่อยก็ตีสองมาจนป่านนี้ค่อยยังไม่ได้นอนเด้อ
โอ้ไลฟ์สดนะ
อืม
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดอลังการใช่ไหม
สุดยอดเลย
ขนาดทำขนาดนี้ยังบ่รวยเลย
อลังการงานสร้าง
อ่า ลาบหมู มะขามหวานบ่เอนะ
อืมมาเข้ามาไหน
เอา อันนี้ทางน้ำที่ดูดขึ้นมาบ่
น้ำไหล
โอ้เจ้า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 เจาะบาดาลนะเนาะ
น้ำไหลให้มา เจาะบาดาล
อ๋อ
เพราะว่ายามแล้งน้ำมันไม่ได้
น้ำแรงไม่มีเนาะ
ใช่ตอนนั้นเอสโฮมสเตย์เนี่ยมันคนหลาย
เออแมนอยู่
ก็เลยเจาะบาดาล ไม่งั้นไม่ได้น้ำอาบลูกค้ามา
เออแมน
ถ้าให้แมนเขาอยู่เฮือนเนี่ยใส่ได้เยอะ
โอ้อันนั้นอุสมัยโบราณเด้อนี่พี่น้องนะเห็นบ่อุ อุ อุค่ะ
ใช้ใส่น้ำดื่มเย็นนะคะไม่ต้องไม่ต้อง
นี่ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง
ไม่ต้องใส่ตู้เย็น
เดี๋ยวเขาจะให้เบิ่งอุ
มันละเย็นครับ ใช้ขันมะพร้าวโอ้หนักเลย
นี่ค่ะอุ อันนี้นี่เขาเรียกอุสมัยโบราณ แต่ถ้าเอาน้ำใส่นี่นะ เย็นสุดยอดเลยค่ะ
เย็นชื่นใจ
เย็นชื่นใจอุนะอุสมัยนั่นน่ะ สมัยโบราณสมัยหมาสามหาง ตอนนี้หมามีหางเดียวค่ะ
หมาสามหาง
หมาสามหางสมัยนั่นไง
ไม่รู้ ไม่รู้จัก
ก็ไม่รู้จัก เพราะว่ามันมีหางเดียวตอนนี้ มาที่ไหน
ซอยผักนั่นน่ะ
อ่าอ่าซอยผัก เดี๋ยวเขาก็ซอย
เอายังไม่เสร็จเลยนี่
โอ้ยอันนั้นปิ้งให้ลูกยำไหมเนี่ย
ขึ้นเรือไปเหรอ
ปิ้งให้ลูกอืมโอ้ ของหวานด้วยค่ะของหวานนี่รสช่องเด้อ ระวังได้กินบ่เบิดค่อยจุกใส่ไดค่อยจุกเมื่อกินบ้านนะคะ
เลย มาเลย มันไม่ได้รสช่องเขาไม่
ฮกชะคูบ่
ชาคูไม่ได้ชาคู
แซ่บ เติม เติมอะไร เติมน้ำตาลไปในตัวค่ะจ้าแม่อาชิทำกับข้าวเก่งค่ะ แล้วก็ทำแซบด้วยค่ะ คนคนอยู่สารคามค่ะ เพื่อนอยู่สารคามค่ะนี่ค่ะ แต่เพื่อนมาแต่งงานกับอันพ่ออาชิตอนนั้นยังไม่ได้อุดมสมบูรณ์เด้อเพื่อนยังบ่ได้อ้วนใด แต่มาตอนนี้กระปุกลุกเลยค่ะ โอ้สุดยอดเลยค่ะอ่าขยันเด้แม่อาชีนะยามอันไปไปอะไรอะไปกรีดยาง แล้วก็มาทำงานบ้าน ทุกสิ่งทุกอย่างผู้เพื่อนเก็บปัดกวาดเบิด แต่คุณบ่าวอาชีนอนยังบ่ทันตื่นเลยค่ะ เหมือนกับบ่าวเลนะนอนก็ยังบ่ตื่น อ้าวพี่ติ๋วสวัสดีค่ะ คุณยาย